สวัสดีครับอยู่กับผมอีกแล้วนะครับ อยู่ในช่อง TNTV Z2 นะครับ ผมจะมารีวิวค้อนธอร์นะครับนี่นะครับ ก็ผมขี้เกียจแคสเกมแล้วนะครับ ก็มารีวิวของสะสมนะครับอันนี้ผมสั่งซื้อไปก็หลายวันอยู่นะครับ มีโอกาสมารีวิวนะครับ ก็นี่ครับค้อนธอร์ นี่นะครับ ผมประกอบไปเสร็จแล้วนะครับ ก็เป็นค้อนธอร์นะครับ ดึงออกมาได้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ มันจะเล็กๆนะครับ ไอ้พวกอันนี้ก็เป็นเลโก้นะครับ อันนี้ก็เป็นถาดรองนะครับ มีสายฟ้ากับ ถาดรองนะครับ ตั้งค้อนธอร์ได้นะครับ นี่นะครับ นี่ครับก็ตั้งอย่างนี้นะครับ นี่นะครับก็ตั้งแบบนี้นะครับ ก็เป็นถาดรองของค้อนธอร์นะครับ นี่ครับ ก็รายละเอียดก็โอเคนะครับ จะมีลายตรงนี้ด้วยนะครับ นี่ครับ ถ้าอยากได้ นะครับ ก็สั่งซื้อได้นะครับ กับค้อนธอร์นะครับ ประมาณ 299 บาทนะครับค้อนธอร์ตัวนี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดติดตาม Subscribe ด้วยกันครับยังไงก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย